อะไรวะเฮ้ย ขอมาอีกรอบนึงโอ้โหเหลือโอกาสแค่ทีเดียวเลยเมื่อกี้คุณแม็ก โอเค ไม่พี่กดผิดโอเคโอเคโอเคไป ดัดบัฟหน้าป้อมเอาเฮ้ยบัฟเฮ้ยดัดเดี๋ยว จะวิ่งรัวแบบนี้ไม่ได้นะดัดแกไม่บัฟหน้าป้อมเลยนะ ตัวนี้มีฮิวหน้าป้อมไหมมีใช่ไหม โอ้ยโดนขีปนาวุธไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะ เฮ้ยดัดเราโดนสตันว่ะ เฮ้ยฝั่งนั้นก็โดนเหมือนกัน ผมปล่อยขีปนาวุธแล้วกัน ใช้ item มาใช้ item กลับโอเค โอ้ดัดผม stun รัวๆเลยอ่ะโดนดัดผมโดน stun อู้ดัดผมล้มแล้วหนึ่งดอก เฮ้ยดัดสู้ไม่ได้เหรอทุกคนอุ้ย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  อุ้ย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  เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โดนพัดก่อนด้วย โอ้ยดัดเราสู้ไม่ได้ทุกคนดัดเราสู้ไม่ได้อะ โอ้เขา buff อมตะด้วยเรา buff อมตะตามแล้วกัน แต่ดัดเรา stun ไม่ค่อยโดนเนาะ รู้สึกว่าดัดเราจะโดน stun เองซะมากกว่า โอ้ยป้อมอันนี้คือป้อมเดือนที่แล้วใช่ไหมสวยสวยจัง โอ้โดน stun หนักมากอยู่นะดัด อดัมแกยืนกินแอปเปิลแบบนิ่งมากอะ <laughs> อดัมยืนกินแอปเปิลชิวๆใช่อดัมแบบยืนกินแอปเปิลชิวๆเลย อุ้ย ดัดผมเป็นร่าง ultra ด้วยนี่ถ้าเป็นร่าง hyper ก็น่าจะได้ฟื้นหน่อยๆได้ฟื้นมาช่วยด้วย โอ้ stun ตั้งแต่ตรงนี้เลยโอ้ว้าว ตีกันไม่ตายแน่วันนี้ลองดูทุกคนลองดูว่าจะจบเมื่อไหร่เนี่ย แต่ผมว่าน่าจะอดัมน่าจะชนะแหละดูท่าแล้วเนี่ย ไปเราปล่อยไปเรื่อยๆเราจะรอดูว่าจะตีกันนานแค่ไหนมา สรุปอดัม มันใช้ขวานใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ ฮึบ ที่เอาตรงนะที่จะตายกันก็เพราะขีปนาวุธนี่แหละ <laughs> ใช้สนับมือโอเค โอ้ hurry up แล้ว โหยืนเกร็งกันทั้งคู่เลยนะแต่เหมือนว่าอาดัมจะอันนี้กว่าอาดัมจะยืนชิลกว่าดัตนะ อาดัมจะยืนชิลกว่าดัตมากเลย ว้าว ว้าว โอ้ยดัดเราล้มตายหลายตัวแล้วเนี่ย ฝั่งของอดัมยืนนิ่งมากแทบจะไม่ตายเลยแต่ฝั่งดัดเราคือแบบตายเยอะมากนะครับผม อดัมออกรองเท้าต้านสถานะ เหรอ <laughs> ออกรองเท้าต้านสถานะสองคู่สองข้าง สตันไม่ค่อยโดนเนาะใช่ไหม โหนี่เราแบบเราเล่นนานจนถึงกับเพลงของเกมมันเล่นแบบเล่นจนหยุดไปแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยอดัมชนะดัตได้ว่ะทุกคน ตามที่คุณโยเมะบอกว่าเดือนเนี้ยอดัมชนะดัตได้ แต่ถ้าผัดเดือนไปแล้วอะอดัมจะยังชนะดัตได้อยู่ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เราก็ต้องมารอดูกัน ออกมากันเป็นเบื่อเลยแทบจะไม่ตายเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่ขนาดใส่เกียร์ไม่ได้เยอะไม่ได้แบบใส่เกียร์ไม่ได้เก่งมากนะ เกียร์เป็นของคริสต์มาสหน้าหลัง2ชิ้นแล้วก็ช่องกลางเป็นรองเท้า เฉยๆรองเท้าเรียวหนา โอ้ยตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ว้าวไม่รู้ว่าถ้าเล่นกันเป็นทีมอ่ะตัวนี้มันจะเป็นยังไงเอ๊ะลองปล่อยฮิมาวาริสักตัวสิ หนูฮิมาวาริลำนำเย้ายวนโชว์ไปสักทีดิลูก ฮิมาวาริ ลำนำเย้ายวนโชว์หน่อย โอ้โหโดนสตันก่อนนี่อันนี้ชนะธาตุป่ะเนี่ย <laughs> ฮิมาวาริลูก โดนฟ้าผ่าไปทีนึงฮิมาวาริตาย <laughs> ดัดโดนคนป่าล้ม <laughs> ใช่ใช่ ดัดอุดสวดอดัมใช่อดัม damage แรงกว่าใช่ใช่ ในโอ้โหปอเป็นกองเลยโคตรต้องเราต้องเรียกว่าโคตรพ่อเลยใช่ไหมเนี่ยพ่อเยอะมากอ่ะ <laughs> คือพ่อออกมาเยอะมากดูดิ <laughs> โคตรพ่อจริงๆเลยนะครับผมโอ้โห เยอะมาก ไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นเป็นทีมจะเป็นยังไงเนาะแต่อันนี้คือ 1-1 กัน เนี่ยใครสำหรับใครที่ถามมาตลอดทั้งไลฟ์วันนี้ว่าใครดีกว่ากันก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ดูเอาว่าในเดือนนี้อดัมเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเดือนหน้าเดือนนู้นเดือนนู้นอดัมจะเป็นยังไงเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค แต่ดัตเราก็ยืนได้นานเหมือนกันนะโอ้โดนฟ้าผ่าทีเดียวตายเลย โอ้โดนฟ้าผ่าตายโอเค นะครับผมมีพ่อหลายคน <laughs> โอเคใช่ใช่ใช่อ่ะ อ๋อขอบคุณคุณ Macronoz มากๆนะครับที่จัดทีมเอ้ยเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งเอ้ย เราอันนี้ดีกว่า เราปล่อยดัตตัวเดียว เฮ้ยไม่ได้ดิบอทมันปล่อยตัวเดียวไม่ได้วะจบละ จะแบบปล่อยดัตตัวเดียวกับปล่อยอดัมตัวเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร